สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดตากเป็นวันที่ 3 วันนี้เวลา 8:25 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์อาคารหอพันไม้ณโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.ร่วมกับกรมป่าไม้จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นอาคารสำหรับศึกษาวิจัยและเก็บตัวอย่างพันไม้ของป่าตะวันตกเป็นอาคาร2ชั้น3หลังหลังคาจั่วมีสะพานและทางเดินเชื่อมต่อกันคล้ายกลุ่มหมู่บ้านในแม่สอด ภายในอาคารมีห้องตัวอย่างหอพันไม้ห้องเก็บตัวอย่างพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเฟิร์นกล้วยไม้และห้องศูนย์ข้อมูลพืชเป็นต้นจะเริ่มก่อสร้างในเดือนมกราคม 2568 มีกำหนดให้แล้วเสร็จในปี 2570 โอกาสนี้ทรงติดตามการจัดสร้างสวนพฤกษศาสตร์โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเพื่อไปแหล่งรวบรวมพันไม้ฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารและสภาพดินที่เสื่อมโทรมสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนเป็นผู้รักษาป่าและอยู่กับป่าอย่างกลมกลืนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงมี 5 โซนประกอบด้วยพื้นที่อ่างชุมเหมืองอาคารพิพิธภัณฑ์และอาคารประกอบพื้นที่ปลูกป่าคืนระบบนิเวศพื้นที่ก่อสร้างสระเก็บน้ำและทางเข้าออกของโครงการ ในปี 2566 ถึง 2567 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปลูกป่าในพื้นที่ที่เคยทำเหมืองจำนวน 49 ไร่ รวบรวมพันไม้หายากในผืนป่าตะวันตกและพันไม้เฉพาะถิ่นมีจำนวนเพิ่มขึ้น 6 วง 15 สกุล 28 ชนิด
แร่สังกะสีให้แล้วเสร็จภายในระยะรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำเหมืองแร่สังกะสีการทำเหมือง
และดูแลพันไม้พระราชทานที่ปลูกในพื้นที่โครงการ ตามที่ได้ขอพระราชทานพระราชานุญาตไว้จำนวน
และภายหลังสิ้นสุดการทำเหมือง
1,786 ต้น เพื่อฟื้นฟูป่าและระบบนิเวศในพื้นที่โครงการและบริเวณโดยรอบ
ประการความเป็นมาของการทำเหมืองแร่สังกะสี
และทรงรับฟังรายงานความก้าวหน้าการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่สังกะสีของมูลนิธิสังกะสีผาแดงเพื่อสนองแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้านการดูแลฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องการทำเหมืองแร่สังกะสีซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศจะเริ่มสร้างควบคู่ไปกับอาคารหอพันไม้คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2569 เวลา 12:47 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนแม่จาเราวิทยาคมตำบลแม่จาเราอำเภอแม่ระมาด โรงเรียนนี้เดิมเป็นสาขาของโรงเรียนแม่ระมาดวิทยาคมต่อมากระทรวงศึกษาธิการประกาศจัดตั้งเป็นโรงเรียนแม่จาเราวิทยาคมเมื่อปี 2536 เปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีเขตพื้นที่บริการ 13 หมู่บ้านปัจจุบันมีนักเรียน 534 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 33 คน โรงเรียนเพิ่มโอกาสทางการศึกษา 2566 ให้แก่นักเรียนในถิ่นทุรกันดารได้มาอาศัยพักนอนตั้งแต่ปี 2556 ปัจจุบันมีนักเรียนพักนอน 82 คน โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการทหารพันดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งเป็นหนึ่งใน 13 โรงเรียนในพื้นที่ 5 อำเภอชายแดนจังหวัดตากที่กองบังคับการควบคุมหน่วยเฉพาะกิจราชมนูและหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 ช่วยให้ความรู้และส่งเสริมการปลูกผักปลอดสารเคมีเลี้ยงสัตว์แบบปลอดภัยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมามีฐานการเรียนรู้ 20 กิจกรรมอาทิเพาะถั่วงอกโรงเพาะชำเมล็ดพันธุ์ผักแปลงปลูกผัก 129 แปลงสวนมะละกอหลุมพอเพียงปลูกต้นหม่อนใบและหม่อนผลปลูกผักเลื้อยค้างเลี้ยงไก่ไข่และไก่ประดู่หางดำเลี้ยงกบและปูนา รวมทั้งการทำปุ๋ยหมักไม่กลับกองใช้วัตถุดิบที่เป็นอินทรีย์วัตถุของทางการเกษตรในพื้นที่อาทิสั่งข้าวโพดฟางข้าว และได้ขยายผลสู่ชุมชนในโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง มีภาคีเครือข่ายอาทิเกษตรอำเภอแม่ระมาดโครงการทหารพันดีมณฑลทหารบกที่ 310 โครงการทหารพันดีค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่จะเรา ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมทางวิชาการเช่นผ้าทอกะเหรี่ยงภูมิปัญญาการทอผ้ากี่เอวด้วยเทคนิคที่มีเอกลักษณ์เฉพาะชาวกะเหรี่ยงซึ่งทางโรงเรียนพยายามรักษาวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ โครงการบำบัดน้ำเสียเพื่อปรับสภาพน้ำที่ใช้ในโรงเรียนให้มีคุณภาพดีขึ้นก่อนปล่อยลงสู่สระน้ำชุมชน โอกาสนี้ประทับรถรางพระที่นั่งทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันดีของโรงเรียนซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการปลูกพืชและการเลี้ยงสัตว์รวมทั้งมีแหล่งอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการปลอดภัยจากสารเคมี
ได้ไหมเป็นยา เป็นแหล่งอาหารที่มีความ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนบ้านหินตั้งอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประชุมติดตามสถานการณ์การเกิดภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีพร้อมทั้งเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานจำนวน 450 ชุดไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี มีนายอำเภอสังขละบุรีเป็นตัวแทนราษฎรเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวต่อไป จังหวัดกาญจนบุรีมี 13 อำเภอ 98 ตำบล 959 หมู่บ้านในฤดูหนาวจะได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงแผ่ปกคลุมจากประเทศจีนประกอบกับมีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาและที่ราบสูงกับมีป่าที่อุดมสมบูรณ์เมื่อมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจากประเทศจีนพัดนำความเย็นเข้ามายิ่งทำให้อุณหภูมิลดลงผู้สูงอายุเด็กผู้ทุพพลภาพผู้มีฐานะยากจนได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นทุกปี จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนหลวงประกอบนิติสารและท่านผู้หญิงถวิลอำเภอทองผาภูมิเชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานจำนวน 450 ชุดไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ ในปี 2568 มีประชาชนที่จะต้องการเครื่องกันหนาวอีกเป็นจำนวนมากซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีจะได้ประสานขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนแจกจ่ายแก่ผู้ประสบภัยหนาวต่อไป ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปวัดเขาโจดอำเภอศรีสวัสดิ์เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาพระราชทานจำนวน 1,600 ชุดไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีโดยมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและในอำเภอพื้นที่ประสบภัยหนาว 10 อำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่ช่วยบรรเทาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาวในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบภัยหนาวได้รับทราบซึ่งต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอและเจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนเป็นอย่างดี องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้นายภรากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะอนุกรรมการ เดินทางไปฐานปฏิบัติการกิ่วฮุงตำบลมะลิกาอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ เชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยงานความมั่นคงประกอบด้วยกองร้อยทหารพรานที่ 3201 กองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 ชุดปฏิบัติการฐานหน้าดอยกิ่วฮุงกองร้อยทหารพรานที่ 3201 และกองร้อยทหารพรานที่ 3102 ชุดปฏิบัติการฐานสันต้นดู่กองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงมีต่อผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ห่างไกลเสียสละปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนรักษาความสงบสุขเรียบร้อยให้แก่ประชาชนและประเทศชาติไปกล่าวแก่ผู้ปฏิบัติงานซึ่งต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้ ต่อมาองคมนตรีและคณะเดินทางไปโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถห้วยเมืองงามตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานประกอบด้วยเสื้อกันหนาวมอบแก่เด็กในพื้นที่โครงการและถุงพระราชทานมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานสร้างความปลื้มปิติแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยประสบนิกรเสมอมา จากนั้นองคมนตรีและคณะพบปะเยี่ยมราษฎรชมผลผลิตและผลิตภัณฑ์ของชุมชนและรับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานโครงการที่เกิดจากพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงมีต่อประสบนิกรทุกหมู่เหล่าทรงทราบปัญหาการบุกรุกป่าและการทำไร่เลื่อนลอยจึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงห้วยเมืองงามเพื่อฟื้นฟูป่าที่ถูกทำลายโดยการปลูกป่าทดแทนและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในพื้นที่เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ผลสัมฤทธิ์สามารถยับยั้งการบุกรุกทำลายป่าและการอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่าให้สมบูรณ์ขึ้นสร้างงานให้แก่ราษฎรในพื้นที่มีอาชีพพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ช่วงบ่ายเดินทางไปฐานปฏิบัติการบ้านนอแลดอยอ่างขางอำเภอฝางเชิญถุงพระราชทานมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานหน่วยงานความมั่นคงเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศด้วยความเข้มแข็งเสมอมา โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่ให้ได้รับทราบสร้างความปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคงเสมอมา จากนั้นรับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานด้านความมั่นคง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
เกิดเหตุเครื่องบินโดยสารลงฉุกเฉินใน